สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าเราภาษายังไม่เก่ง เวลาเราไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งาน เอ๊ะ เราจะโดนคนที่เก่งภาษากว่าเราแย่งงานไป โอกาสที่เราจะได้งานก็มีโอกาสน้อยลงไป เพราะมีคนเก่งมาแย่ง เอ๊ะ จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกัน วันนี้นะครับผมขอพูดในฐานะของตัวเป็นแผนกบุคคลก็แล้วกัน แผนกบุคคลแล้วก็ในฐานะของหัวหน้าแผนก ที่ผ่านการสัมภาษณ์พนักงานนะครับกันมาค่อนข้างจะมากนะครับค่อนข้างจะมากก็จะมาไขความกระจ่างในประเด็นนี้กัน ถามว่าจะได้งานยากจริงไหมเอาตรงนี้ก่อนเลยคือมันจริงและก็ไม่จริงทั้งสองอย่างทำไมถึงเป็นทั้งสองอย่างทีนี้คำตอบก็คือว่าเวลาบริษัทจะรับสมัครพนักงานนะครับมีสัมภาษณ์พนักงานเนี่ยมันก็จะมีตัวแปรในการที่จะไป พิจารณานะครับมีหลายๆประเด็นด้วยกันนะครับทีนี้ผมจะลองยก ตัวแปรประมาณสักสี่ประเด็นนะครับสี่ประเด็นที่มีผลนะครับในการที่ว่าจะจะรับหรือจะไม่รับคนนี้อย่างไรอันที่หนึ่งนะครับเวลาสมัครหรือสัมภาษณ์งานนะครับเขามีหลักในการที่จะเน้นตัวบุคลากรในประเภทไหนอย่างเช่นบอกว่าจะเน้นในเรื่องของตัวภาษาเป็นหลักทักษะเป็นรองคือคือก็แล้วแต่บริษัทว่าตอนนั้นคือณตอนนั้นก็จะเน้นทักษะเป็นหลักไหมนะครับหรือว่าจะเน้นในเรื่องของตัวภาษาเป็นหลักนี่ผมจะลองยกอย่างเอาเป็น ยกตำแหน่งของสักอันหนึ่งอย่างเช่นตัวอย่างของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จัดซื้อถ้าณตอนนั้นนะตัวบริษัทจะบอกว่าทีมงานแข็งแกร่ง ทีมงานแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะก็อาจจะต้องการตัวพนักงานที่เน้นภาษาเป็นหลักเพราะว่าตัวทีมงานที่แข็งแกร่งก็สามารถจะช่วยกัน support ได้เป็นต้นหรือว่าณตอนนั้นตัวทีมงานอาจจะไม่ค่อยมีทักษะในเรื่องของตัวจะซื้อต่างประเทศเวลารับสมัครตอนนั้นก็อาจจะเน้นคนที่มีทักษะมากกว่าภาษาจะเป็นรองนิดหนึ่งเป็นต้น นะครับขึ้นอยู่ว่าณตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนั้นนะคือจะเน้นตัวไหนเป็นหลักหรือยกอีกสักอันหนึ่งเป็น ตำแหน่งงานล่ามก็แล้วกันถ้าเราไปเจอในญี่ปุ่นในบริษัทนั้นที่อาจจะพอพูดภาษาอังกฤษได้บ้างนะครับพูดภาษาไทยได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับตัวล่ามที่บริษัทที่ต้องการณขณะนั้นอาจจะไม่ต้องการขนาดที่เป็นล่ามชั้นเทพ ประมาณสัก เอ็น สาม ก็น่าจะเพียงพอที่จะสื่อสารเพราะว่าตัวญี่ปุ่นเนี่ยพอจะช่วยตัวเองได้บ้างในระดับหนึ่งนะครับก็ เอ็น สาม เข้าไปเสริมตรงนั้นก็เพียงพอแล้วหรือว่าถ้าไปเจอบริษัทที่ตอนนั้นญี่ปุ่นพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับพูดแต่ญี่ปุ่นเป็นหลักอ่ะตัวบริษัทเนี่ยก็อาจจะต้องการล่ามที่มีคุณสมบัติที่มีทักษะในภาษามากขึ้นไปนิดนึงนะครับ เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง อะไรประมาณนั้นเพราะว่า ต้องการที่จะสื่อสารได้อย่างถูกต้องเพราะว่าญี่ปุ่นช่วยไม่ค่อยได้นะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยช่วยไม่ได้ก็คือต้องการล่ามที่มีทักษะสูงขึ้นมาสักนิดหนึ่ง นะอันนี้คืออยู่ที่ว่าตอนนั้น บริษัทเนี่ยต้องการเน้นทักษะไหนเป็นหลักอันที่สองในเรื่องของอัตราเงินเดือนหรืองบประมาณด้านเงินเดือนที่บริษัทก็ตั้งไว้มีมากน้อยแค่ไหนเวลาสัมภาษณ์คนในแผนกหรือแผนกที่ request คนมาเนี่ยคือต้องการคนที่มีคุณสมบัติเจ๋งๆอยู่แล้วล่ะ แต่ทีนี้มันก็มีข้อติดขัดนิดนึงว่ามันก็มีเรื่องของงบประมาณ budget เกิดขึ้นมาอยากได้คนประมาณนี้ ทักษะประมาณนี้มาระดับเทพ ระดับเทพ เอ็น หนึ่ง สมมติ เอ็น หนึ่ง แต่ เอ็น หนึ่ง ปุ๊บอาจจะต้องไปเจอเงินเดือนประมาณ สี่ห้าหมื่น อัพ ประมาณนั้น บริษัทจ่ายไม่ไหว งบไม่ถึงบริษัทจ่ายไหวก็โอเคนะแต่ถ้าบริษัทจ่ายไม่ไหวทำไงอ่ะลดสเปคลงมานิดนึงนะครับลดสเปคลงมานิดนึง เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง มางบไม่ถึงนะงบไม่ถึงอ่าสัก เอ็น สาม ก็แล้วกัน เอ็น สาม ก็แล้วกันเอาตามงบเอาตามงบบริษัทจ่ายเงินเดือนให้ประมาณนี้ก็ หวยก็ไปตกอยู่คนที่เป็น เอ็น สาม นะครับประมาณนั้น งั้นคนที่ภาษา ญี่ปุ่นอาจจะไม่เทพขนาดนี้ เอ็น สาม ก็ได้งานไปเป็นต้นนะครับนอกจากงบประมาณแล้วเนี่ยมันจะมีประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นข้อกังวลนะครับข้อกังวล ที่บริษัทอาจจะไม่เลือก คนที่ระดับเทพเงินเดือนสูงๆเท่าไหร่เพราะว่า คือในแผนกนั้นน่ะหรือบริษัทในแผนกนั้นก็จะมีคนที่มีตำแหน่งบริหารว่าเป็นเป็น leader เป็น manager นู่นนี่นั่น เอาเข้าจริงนะคนที่เป็นเงินเดือนล่ามเนี่ยบางทีเนี่ยจะเงินเดือนสูงกว่าพวก leader พวก manager supervisor ซะอีก พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีอันหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นหาการเมืองภายใน มันจะไม่ถึงเชิงการเมืองนะมันจะเกิดการเปรียบเทียบเกิดเกิดขึ้นนะครับ คนที่เป็น manager ก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าไอ้เข้ามาเป็นแค่ล่ามอยู่ทำไมเงินจะสูงเขาต้องเยอะทั้งที่ตัวเขา ต้องมีภาระหน้าที่มากมาย ปัญหาการเมืองภายในก็จะเกิดขึ้นมาบางทีก็อาจจะเลี่ยงๆบริษัทก็อาจจะเลี่ยงๆไม่เอาคนระดับประมาณนี้ อ่ะเอาประมาณสัก เอ็น สาม ประมาณนั้นก็เอามาใช้งานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ประเด็นที่สามนะครับในเรื่องของตัวประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ตัวบริษัทต้องการคนตอนนั้นนะครับก็คือต้องการที่มีคนประสบการณ์ตรงแค่ไหนต้องการคนมีประสบการณ์ตรงไหมหรือว่าพอได้บ้างอันนี้นะครับก็คือขึ้นอยู่กับตัวนโยบายนั่นแหละณตอนนั้นเป็นยังไงคือบางบริษัทก็ก็ต้องการคนที่ไม่ต้องมีประสบการณ์สูงมากนะนะครับก็เอาเป็นว่าพอได้นะ แล้วก็ถือว่าถึงไงก็ต้องเข้ามาบริษัทก็ต้องมา train งานอยู่แล้วนะครับเอา เอาคนที่มีมีมีทักษะ มีความรู้ทางภาษากลางๆนิดนึงก็แล้วกันเอามาค่อยๆมา train อยู่ภายในก็ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือลักษณะที่ในตัวบริษัทตัวนั้นก็คือไม่มีคนที่มีประสบการณ์เยอะเท่าไหร่นะครับที่พอจะมาช่วย train มาสอนพนักงานเอาพนักงานกลางๆเข้ามาไม่มีคน train เขาก็มีปัญหาอีกนะครับงั้นก็เอาคนที่มีประสบการณ์มาเลยดีกว่าคนที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยก็จะเข้าไปในบริษัทที่ณตอนที่สถานการณ์เขาเป็นแบบนั้นอันที่สี่นะครับในเรื่องของลักษณะนิสัย นะครับ จะเข้ากับองค์กรของเราได้ไหมหมายถึงองค์กรของบริษัทที่สัมภาษณ์ได้ไหมอันนี้ถือได้เป็น feeling เลยนะเป็น feeling แล้วก็เป็นเรื่องของตัวประสบการณ์ ของตัว แผนกบุคคลฝ่ายบุคคลนะครับที่สัมภาษณ์งานคนสัมภาษณ์งานนั่นแหละ แล้วก็ตัวอาจจะเป็นหัวหน้าแผนก manager ประจำแผนกที่เป็น ต้องการบุคลากรในแผนกนั้นๆ ก็จะมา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 สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาอ่านกัน ว่าคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยอ่านให้ขาดนะ ว่าเข้ามาอยู่ในบริษัทของเขาแล้วเนี่ยมาอยู่ในแผนกของเขาแล้วเนี่ยจะทำงานร่วมกับทีมงานเขาได้ไหมคือคือบางทีเนี่ยมันจะมีคนที่ ความสามารถสูงปรี๊ดเลยนะแต่ก็อีโก้ก็สูงเหมือนกัน คนเนี้ย ถ้าเกิดเรารับเข้ามาเนี่ยอาจจะทำงานได้นะทำงานทำงานเดี่ยวๆได้แต่ถึงเวลาเนี่ย ทำงานร่วมกับทีมตัวเองเนี่ยไม่ได้ก็มีปัญหานะครับงั้นบางทีบอกว่ายกตัวอย่างอย่างเชสเนี่ยว่ายกตัวอย่างในที่เราพูดถึงภาษาใช่ไหม ภาษาจะเก่งปรี๊ดแต่ทำงานร่วมคนอื่นไม่ได้อะรับไหมก็ไม่รับใช่ไหมแต่ถ้าอีกคนนึงอาจจะความสูงภาษาจะไม่ปรี๊ดขนาดนั้นแต่ว่าดูแล้ว สัมภาษณ์แล้วน่าจะทำงานกับทีมงานเราได้เอาคนที่ดีกว่าไหมเป็นต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมยกตัวอย่างตัวแปรเพื่อเห็นภาพนิดหนึ่งว่าอย่าไปกังวลนะครับอย่าไปกังวลคนที่ จะไปสัมภาษณ์งานนะครับภาษาบางทีอาจจะไม่เก่งขนาดนั้นก็ได้นะครับ เอ็น สาม เอ็น สอง นะครับประสบการณ์อาจจะไม่มากขนาดนั้นประสบการณ์ไม่เท่าไหร่อย่าไปกังวลอย่าไปกังวลประเด็นนั้นคนที่ตัดสินใจนะครับว่าจะรับเราหรือไม่รับเนี่ยเรากังวลไปไม่ประโยชน์นะครับเพราะคนที่ตัดสินใจคือตัวบริษัทเองแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรที่เมื่อกี้บอกสี่ประเด็นที่ว่านะครับณตอนนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาสรรหาบุคลากรประเภทไหนเอาไว้อยู่ถ้าคุณสมบัติเราไป match กับตอนนั้นณ timing ตรงนั้นเราก็มีโอกาสได้งานสูงเช่นกันนะครับอย่าไปกังวลเรียกว่ามีตรงไหนเปิดรับสมัครงานเราดูแล้วเราสนใจบริษัทนั้นสถานที่ทำงานก็ดีใกล้บ้านเรานู่นนี่นั่นแต่เงื่อนไขเออดีสมัครไปเลยนะครับอย่าอย่าไปกังวลใจถึงเวลาเรียกสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปเลยด้วยความเป็นตัวของตัวเราเนี่ยโชว์พาวให้เห็นทั้งหมดให้เขาเห็นว่าเราเหมาะกับตำแหน่งงานนั้นๆไหมมันจะได้อ่านขาดกันไปเลยนะครับณตอนที่สัมภาษณ์นั้นว่าตอนสัมภาษณ์งานนะครับผมก็จะพูดกับผู้สมัครหลายๆครั้งเหมือนกันว่าเวลาเราสัมภาษณ์งานเนี่ยตัวบริษัทไม่ได้เลือกอย่างเดียวนะตัวพนักงานหมายถึงคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นคนเลือกบริษัทได้เช่นกันถ้าบริษัทมองแล้วคนนี้ match กับตัวบริษัทเราตัวพนักงานสัมภาษณ์แล้วคุยกัน match กันเพิ่งไปกันได้ไปกันได้แต่ว่าบางทีบริษัทมองแล้วไม่ match ด้วยเหตุผลที่เมื่อกี้มาสี่ข้อที่ว่าเนี่ยคนไปสัมภาษณ์นะครับก็อาจจะมีติดประเด็นนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรนะแบบก็สามารถจะสมัครแล้วก็ไปสัมภาษณ์ต่อเป็นเรื่องปกตินะครับบางทีบริษัทเดียวกันตำแหน่งงานเดียวกันด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ สัมภาษณ์สองช่วงเวลาต้นปีปลายปีสมมติต้นปีปลายปีต้นปีเน้นภาษาปลายปีเน้นทักษะก็เป็นไปได้ก็เห็นอยู่เหมือนกันบ่อยๆนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับตัวแปรอย่างที่บอกนะครับณตอนนั้นบริษัทเขาเป็นยังไงโครงสร้างบริษัทเป็นยังไงสถานการณ์บริษัทเป็นยังไงบุคลากรที่บริษัทต้องการก็คุณสมบัติเปลี่ยนแปลไปได้เช่นกันนะครับยันจะไปกังวลนะครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ ยังเห็นว่าตัวเองยังไม่เก่งนะครับอย่าไปกังวลใจตรงนั้นนะครับแต่ทั้งที่ทั้งนั้นครับภาษาที่ดีกว่าความสามารถที่เก่งกว่ามันที่เป็นแต้มต่ออันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงอันนี้เป็นแต้มต่อโอกาสที่จะเรียกเงินเดือนได้สูงกว่าอันนี้ก็เป็นความจริงข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้แต่คนที่ระดับความสามารถน้อยกว่าประสบการณ์น้อยกว่าไม่มีแต้มต่อจะไม่ได้งานหรือเปล่าก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอย่าไปกังวลมันขึ้นอยู่กับตัวแปรที่ผมว่านะครับโอกาสได้งานก็มีเท่าๆกันนั่นแหละขึ้นอยู่ว่าเราไปอยู่เจอถูกที่ถูกเวลา ถูกกับบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์หรือเปล่า ยังไงซะก็เป็นกำลังใจนะครับ ก็คนที่กำลังหางานในช่วงนี้นะครับอย่าไปกังวลแล้วก็โชว์พาวให้เต็มที่ตอนที่ไปสมัครไปสัมภาษณ์แล้วก็หวังว่าทุกคนจะโชคดี แล้วก็ได้งานกันทุกๆคนนะครับก็ชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็จะไม่พลาดนะครับกับเนื้อหาดีๆนะครับที่ผมจะมาสอนมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ทราบแล้วก็พัฒนาทักษะตัวเองต่อไปนะครับแล้วมาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ